แอปพลิเคชัน Tourist Police i lert u นะครับ
ค่ะ
ใช้เพื่อแจ้งเหตุนะครับ แจ้งเหตุ เหตุด่วนเหตุร้าย เช่นเดียวกับเวลาเราแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดเหตุอะไรกับ
ค่ะ
ลักษณะเดียวกับ 191 นะครับลักษณะเดียวกับ
อืม
191 แต่ Tourist Police i lert u นะครับ จะประกอบด้วยผู้ที่รับสาย ผู้ที่จะโทรติดต่อกับเรามานะครับ ก็จะมีภาษาต่างประเทศถึง 9 ภาษานะครับ
ค่ะ ค่ะ มีภาษาอะไรบ้างคะ
ก็ประกอบ
ค่ะ
ด้วยภาษาอังกฤษครับ ภาษาจีนครับ ภาษารัสเซีย ญี่ปุ่นครับ เกาหลี ฝรั่งเศส เยอรมัน อาหรับ แล้วก็ภาษาในกลุ่มอาเซียนครับ ในกลุ่มประเทศอาเซียนครับ
อ๋อ แสดงว่าในกลุ่มอาเซียนก็จะมีแยกย่อยลงไปอีกอย่างนั้นเหรอคะ ค่ะ
ใช่ครับ มีแยกย่อยเป็นภาษามาลายู ภาษาลาว ภาษากัมพูชาครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เวลาเข้าใช้งานเนี่ยต้องทำยังไงคะ ค่ะ ท่านสารวัตรคะ
หลังจากโหลดแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ ก็จะมีการให้ยืนยันตัวบุคคลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเดินทางเข้ามาในประเทศไทยให้ใช้ เวลาใช้ก็ ให้เรา มันจะมีจุดให้กำหนด
ค่ะ
GPS ครับ เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินนะครับ เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยว
อา
เมื่อเรากำหนดจุดแล้วก็ร้องขอไปในพิมพ์ข้อความหรือว่า
อ๋อ อือฮึ
ส่งข้อความเสียงไปในแอปพลิเคชันนะครับ ก็ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังศูนย์รับแจ้งเหตุของตำรวจท่องเที่ยว
ค่ะ
155 นะครับ
ค่ะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุของตำรวจท่องเที่ยวจะแจ้งตำรวจท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
นี้ครับ เพื่อเข้าเผชิญเหตุตาม GPS ที่เรา ระบุไปครับ โดยที่ศูนย์รับแจ้งเหตุ
อืม
155 ของตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีล่ามซึ่งจะโทรกลับมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเรานะครับ
อืม
จากผู้ที่ประสบเหตุครับ
คนไทยใช้ได้ไหมคะ ค่ะ
คนไทยใช้ได้ครับ
อ๋อ เพราะว่านี่ดิฉันช่วงที่ก่อนที่จะคุยกับท่านสารวัตรท่านก็ลองโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ Tourist Police i lert u ซึ่งสามารถ จะเข้าใช้โดยเชื่อมกับ Facebook ได้นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้
เป็นการยืนยันตัวบุคคลแบบหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยืนยันตัวบุคคลก็คือผ่าน Facebook ของเราได้ แล้วก็อนุญาต คุณก็สามารถอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลเฉพาะตอนใช้แอปเนี่ยได้นะคะ แล้วก็พอดิฉัน
ครับครับ
ลองใส่ข้อมูลไปตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้เลยนะคะ อันนี้จากในแอปพลิเคชัน ก็จะมีพื้นที่ปักหมุดให้ดิฉันเลยว่าดิฉันอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เลยนะคะในแผนที่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะแจ้งเหตุนี่คือจะเป็นถ่ายรูปก็ได้แจ้งก็ได้ ก็พิมพ์เป็นข้อความเข้าไปใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับพิมพ์เป็นข้อความเข้าไปครับ แล้วก็แจ้งเหตุเป็นข้อความสั้นๆ
ค่ะ
แล้วจะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์รับแจ้งเหตุโทรกลับมาเพื่อสอบถามรายละเอียดจากเราครั้งก่อนที่จะแจ้งให้ตำรวจเข้า
อ๋อ ค่ะ
เผชิญเหตุครับ
เดี๋ยวนะคะ ดิฉันสงสัยค่ะ เพราะว่าพอเปิดไปแล้วเป็นภาษาไทยเลย แต่หมายถึงว่ามีให้เลือกภาษานี้ตรงไหนคะ เพราะว่าพอเปิดเข้าแอป หรือว่าเขาจับได้ว่าดิฉันเป็นคนไทยจาก Facebook ก็เลยเป็นภาษาไทยเลย
อ๋อ
<laughs> หรือว่ายังไงคะท่านสารวัตรคะ
อันนี้ อาจจะ อันนี้เป็นการเลือกจากตัว OS ตัว Operation System ของ
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือครับเพราะว่าของเราใช้เป็นภาษาไทยเราใช้เป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ๋อก็เลยคิดว่าเอ๊ะขึ้นภาษาไทยเลยแล้วทีนี้นักท่องเที่ยวก็จะอ่านรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้คือวิธีการตั้งค่าที่ง่ายสุดคือตั้งค่าจากโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ครับ
ค่ะ
คือตัวแอปพลิเคชันจะเปลี่ยนภาษาไปตามภาษาหลักที่ OS ของมือถือเราใช้ครับที่
อืม
Android
อ๋อ
เรา Android หรือ iOS เราใช้ตั้งค่าตั้งแต่ตอนใช้เครื่องเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นครับ
อืมค่ะค่ะ เดี๋ยวนะคะตอนเวลาพอมีเหตุนะคะพอมีเหตุนะคะ คือทางผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปใช่ไหมคะค่ะ
ครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะจะแจ้งเป็นว่าถูกลักทรัพย์ถูก
ค่ะ อืม
ประสบเหตุประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อเป็น guideline ให้เจ้าหน้าที่ที่จะสอบถามรายละเอียดอื่นๆแล้วก็เพื่อที่จะแจ้ง
ค่ะ
เบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียง
ค่ะ
เพื่อจะรีบเร่งรีบเข้าเผชิญเหตุครับ
อ๋อทีนี้เหตุแบบไหนเนี่ยเราจะต้องแบบจำกัดความไหมคะเหตุแบบไหนที่จะแจ้งผ่าน Tourist Police i lert u ได้อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วก็คือเราแจ้งทุกเหตุได้ครับแต่ว่า
อืม
Police I lert u อยากจะสงวนให้กับการใช้ภาษาต่างประเทศซึ่งระบบการแจ้งเหตุฉุกเฉินของเรา ซึ่งส่วนใหญ่เหตุฉุกเฉินจะเป็นคนไทยแจ้งครับอยากจะสงวนเพราะว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถืออาจจะมีคู่สายน้อย
ค่ะ อืม
หรือว่าเจ้าที่อาจจะรับไม่ทันนะครับก็อยากจะให้ที่เป็นภาษาต่างประเทศเข้าแจ้งก่อนครับ
อืม อ๋อ ก็คือเหมือนเขาเรียกเหมือนเป็น191ภาค นานาชาติว่าอย่างงั้นเถอะอย่างงั้นได้ไหมคะ
ภาค นานาชาติใช่ครับภาค international ภาคนานาชาติครับถูกต้องครับ
อย่างงั้นใช่ไหมคะค่ะ อืมค่ะค่ะก็คือว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่เขา เพราะว่ามีภาษาให้เลือกถึง9ภาษารวมทั้งมีภาษาย่อยของอาเซียนอีกนะคะให้เขาได้ใช้ช่องทางนี้ที่จะสื่อสารเพื่อไม่ให้เรื่องภาษาเนี่ยมันเป็นขีดจำกัดอย่างงั้นนะคะค่ะ
ครับ ครับถูกต้องครับ
อืม
จะได้ง่ายใช่ง่ายในการใช้ภาษาครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเราเหตุด่วนเหตุร้ายเราใช้ภาษาไทยซึ่งสายด่วนฉุกเฉินอื่นๆสายด่วนฉุกเฉินอื่นๆสามารถคุยได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีกำลังพลที่มากกว่าสามารถเข้าเผชิญเหตุได้มากกว่าครับแต่ว่าทีนี้ภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นขีดจำกัดของบางสายด่วนฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้มาใช้ที่สายด่วน1155หรือว่าใช้แอปพลิเคชัน Tourist Police I lert u ครับ
อ๋อเพราะสังคมไทยเนี่ยมีแอปพลิเคชันก็คือ Police i lert u นะคะ
ครับ
อยู่แล้วนะคะดังนั้นก็อะ
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยตอนนี้มีแอดมินดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงหรือเปล่าคะการรับเรื่องนี้
อ่า
สามารถจะไปถึงถ้ามีอะไรฉุกเฉินถึงที่เกิดเหตุณเวลานั้นได้เลยหรือเปล่าคะค่ะ
จะไปถึงที่เกิดเหตุภายในเวลารวดเร็วครับแต่ว่าแอดมินมีตลอดเวลาครับ
ค่ะ
คือแอดมิน
ค่ะ
แอดมินอยู่ที่ส่วนกลางครับแอดมินอยู่ที่ส่วนกลางที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครชื่อเรียกหน่วยว่าศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของตำรวจท่องเที่ยวครับ
ค่ะ อื
มี
ม
ล่ามทั้ง9ภาษาเนี่ย standby อยู่ตลอดเวลาครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วตอนนี้เราทำประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขารับรู้ถึงแอปพลิเคชันนี้ยังไงบ้างคะสารวัตรคะ
ขั้นแรกก็มีช่องทางทางโซเชียลมีเดียครับ
ค่ะ
ทาง Facebook แล้วก็ทางโทรทัศน์ทางวิทยุที่กำลังกระจายเสียงผ่านวิทยุของมอนี่ครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจที่เข้าออกตรวจพื้นที่ก็ได้มีการ แจกใบปลิวแล้วก็การแจกป้ายประชาสัมพันธ์
อืม อืม
แอปพลิเคชันนี้ตามโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวที่เข้าไป
อ๋อ
ตรวจครับ
อ๋อทีนี้แสดงว่าเราก็ต้องเขาเรียกว่าเราต้องประชาสัมพันธ์กับทาง ที่พักโรงแรมที่พักหรือบริษัทนำเที่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะหรือเป็นพวกไกด์นำเที่ยวอะไรด้วยไหมคะค่ะ
ด้วยครับเราได้แจ้งกับบริษัทนำเที่ยวแล้วก็โรงแรมที่พัก
ค่ะ
ไว้ทุกที่นะครับแล้วก็วางแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์เรื่อง
ค่ะ
แอปพลิเคชัน Tourist Police i lert u แล้วก็สายด่วน155ของตำรวจท่องเที่ยวไว้ด้วยครับทุกที่ครับ
อ๋อค่ะค่ะทีนี้ของในพื้นที่กองกำกับการ3กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว3เดี๋ยวนะคะนี่คือ launch ตั้งแต่เมื่อไหร่คะดาวน์โหลดมาให้ใช้นานหรือยังคะตอนนี้มีคนใช้นักท่องเที่ยวใช้บ้างหรือยังคะค่ะ
มีใช้ครับแต่ปัจจุบัน ยังไม่มีการแจ้งเหตุจำนวนมากครับมีการแจ้งเหตุ
ค่ะ ค่ะ
เพียงจำนวนไม่กี่สิบครั้งในรอบ1เดือนครับ
อ๋อค่ะค่ะเพราะว่าเขาอาจจะยังเขาเรียกว่ายังไม่เป็นที่รับรู้ของนักท่องเที่ยวยังไม่วงกว้างนักใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างงั้นอย่างของหาดใหญ่อย่างเงี้ยนะคะรถตุ๊กๆเนี่ยนักท่องเที่ยวนั่งทั้งนั้นเลยแบบเอาสติกเกอร์ไปขอ ติดนิดหนึ่งใหญ่ๆให้เห็นเพราะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวอย่างมาเลเซียของเราเนี่ยก็นิยมจะเหมารถนะคะให้เหมารถตุ๊กๆอย่างเงี้ยให้พี่ๆขับรถตุ๊กๆเนี่ยเป็น PR ให้อะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่าก็น่าเป็นไปได้เหมือนกันนะคะท่านสารวัตรคะค่ะ
ดีครับใช่ครับตอนนี้กำลังดำเนินการติดตั้งครับติดตั้งให้ทางรถตุ๊กๆเพราะว่า
ค่ะ
ทางนี้ รถตุ๊กๆหรือว่ารถรับจ้างในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็น Tourist Police Volunteer ครับอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวแล้วเราก็จะแจกในส่วนของ
ค่ะ
อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวไปก่อนครับแล้วก็
ค่ะ
เราจะกระจายไปสู่คันอื่นๆครับ
อืมค่ะเดี๋ยวนะคะแล้วถ้าอย่างงั้นถ้าสมมุติในพื้นที่เราอะสมมุติว่าเป็น แล้วล่ามเนี่ยหมายถึงตำรวจพื้นที่ก็ต้องมีล่ามในการจะรองรับที่จะ อำนวยความสะดวกหรือจะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวด้วยไหมคะถ้าอย่างงั้นค่ะค่ะ
ตำรวจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาและสตูลมีล่ามภาษาจีนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามาลายูครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนหากมีภาษาอื่นก็จะมี
อืม
Tourist Police Volunteer ครับอาสาสมัครรวมถึงการใช้ช่องทางของศูนย์รับแจ้งเหตุตำรวจท่องเที่ยวที่มีล่าม
อ๋อ ค่ะ
standby นะครับ เราจะสามารถใช้ล่ามจากเขาจากการโทรศัพท์เพื่อใช้ในการ
อืม
ง่ายในการสื่อสารได้ครับ
อืม
ภาษาทั้ง9ภาษาเนี่ยครับแล้วโดยที่ตำรวจที่เข้าเผชิญเหตุจะเป็นคนโทรไปหา
อ๋อ ค่ะ
0115เพื่อขอใช้ล่ามจากศูนย์รับแจ้งเหตุได้ครับ
อืมค่ะอามีอะไรที่นะคะจะต้องการจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้อีกบ้างคะเชิญเลยค่ะท่านสารวัตรคะค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกท่านได้โหลดมาใช้เพื่อง่ายในการหากมีเหตุด่วนเหตุร้ายก็ตำรวจจะได้เข้าช่วยเหลือท่านได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ อืมค่ะหรือแนะนำนักท่องเที่ยวนะคะพอมาบ้านเราแล้วคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้เอาไว้นะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินคุณจะได้แบบขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงที อันนี้เป็นผู้ให้คำแนะนำก็ได้อย่างงั้นนะคะค่ะ
ใช่ครับครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะแล้วหมายถึงว่าเราจะทำเป็น QR code ให้สแกนเพื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันเลยหรือว่ายังไงคะในลักษณะที่เราจะค่ะ
มี QR code ในแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์มี QR code ให้สแกนแอปพลิเคชันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบัน จะเร่งติดตั้งให้ที่บริเวณด่านชายแดนนะครับด่านชายแดนด่านพรมแดนสะเดาในพื้นที่รับผิดชอบนะครับที่มีด่านพรมแดนสะเดาครับ
ค่ะ
ด่านพรมแดนบ้านประกอบครับด่านพรมแดนประดังเบซาครับ
อืม ค่ะ
ด่าน ฝั่งจังหวัดสตูลก็จะมีด่านวังประจันแล้วก็ ท่าเรือตำมะลังแล้วก็เกาะหลีเป๊ะนะครับ
ค่ะ
ให้สแกนในช่วง
ค่ะ
ที่ผ่านจากการตรวจคนเข้าเมืองครับ
ค่ะ
หากมีเหตุด่วนเหตุร้ายจะได้เป็นช่วงนั้นทุกคนจะต้องผ่านเพื่อที่จะได้
ค่ะ อืม
ทุกคนต้องผ่านเข้ามาในแผ่นดินไทยครับแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เราสแกนแล้วก็ใช้หากเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายในพื้นที่ก็ตำรวจท่องเที่ยวจะเข้าระงับเหตุได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะถ้าบางคนนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยไม่นิยมใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาจะต้องแบบพิสูจน์ตัวตนด้วยอะไรคะต้องใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปคะ
ก็จะ มีข้อมูลชื่อนามสกุลนะครับชื่อนามสกุล
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นหมายเลขพาสปอร์ตครับสัญชาติครับ
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรที่ใช้ในประเทศไทยครับ
อืมค่ะค่ะค่ะอา
เพราะว่าจะมีการโทรศัพท์ติดต่อกลับมาครับ
อ๋อค่ะมีประเด็นที่นักท่องเที่ยวกังวลบ้างไหมคะเอ๊ะพอฉันติดตั้งแอปพลิเคชันนี้กลายเป็นว่าฉันจะต้องแบบเปิดตำแหน่งว่าฉันอยู่ที่ไหนอะไรให้รับรู้อยู่ตลอดเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ไหมคะค่ะ <chuckles>
อ๋อ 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 อ๋อระบบของแอปพลิเคชันเนี่ยคือจะไม่เปิดเผยตำแหน่งไปสู่
อา
ไม่มีการเผยแพร่สู่แอปพลิเคชันอื่นครับหรือว่าไม่มีโปรแกรมซ้อนขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือให้เขาเรียกว่า
ให้มั่นใจได้
อนุญาตให้เฉพาะที่ใช้แอปพลิเคชันนี้เท่านั้นมันจะมีให้ติ๊กอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับของทั้ง
อืม
iOS ถ้ามือถือก็ทั้ง iOS ทั้ง Android ก็มีให้ระบุให้กำหนดไว้ครับ
ค่ะ อืมค่ะอะย้ำชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะค้นหาได้เลยนะคะเป็น Tourist Police I lert you นะ lert นี่ฟังดูเหมือน love นะคะ คล้ายๆเหมือนกันนะคะ I lert you นะคะค่ะ
ใช่ ครับ I love you ครับครับ
I lert you นะคะ คือถ้าเป็นของ อย่างคนไทยนี่ก็ใช้ 191 ก็ได้ หรือว่าใช้แอปพลิเคชันก็จะเป็น Police I lert you นะคะ แต่ว่าช่องทางนี้คืออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว เพราะว่ามีเลือกใช้งานได้ถึง 9 ภาษานะคะ เพื่อเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้สะดวกโดยไม่มีอุปสรรคเรื่องภาษาเนี่ยมาเป็นอุปสรรคในการสื่อสารกันและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะ